เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ผมฟาดเรียบ channel ครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเสร็จแล้ว เหลือแต่เอาไปลองครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่มั้งผมว่ายังไม่ได้เอาไปลองเพราะว่า เห็นออกไปเกี่ยวอยู่2 คัน 2-3 คันนะครับวันนี้ ถ้าเรียบร้อยดีก็น่าจะเอาไปลองคงยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าวันนี้ผมมาแต่เช้าเลย เพิ่งหยุดงานครับ อยู่ กะกลางวันลาก2 อาทิตย์เลยไม่มีเวลาออกมาถ่ายคลิปเลยนะครับ คันนั้น เครื่องไปแล้วครับเรียบร้อยเลย ยังไม่ทันเกี่ยวเลยหอบไปแล้ว เครื่อง ไม่รู้ว่าเป็นไรอ่ะ
สูบตายอ่ะ สูบตายอ่ะ สูบมันตายเหรอ
ลูกสูบติดลูกสูบตายหมดเลยครับ4 ลูก ปกติคันนี้เครื่อง ฮะ ปกติคันนี้เครื่องมันจะมีลูกสูบอยู่ลูกนึงครับ ที่ น่าจะเป็นแหวนตายนะก่อนที่จะยกลงเนี่ย แหวนตายอยู่ลูกนึงอยู่ น้ำแห้งมั้งน่าจะน้ำแห้งแล้วก็แหวนตายลูก เราก็เกี่ยวมาเรื่อยๆนะครับ มารอบนี้ยกเครื่องเลย เครื่องคันนี้ก็ น่าจะหลวมนะ ควันออกบานเลย งานซ่อมก็ยังรอหลายคันเลยนะ ส่วนคันนี้ก็ ใส่โซ่ใส่ดอลเลอร์ครับ เหลือแท็กอีกข้างหนึ่ง นี่ก็รอประกอบอย่างเดียวไม่มีอะไรแล้ว เป็นโซ่ใหม่อะโซ่ใหม่แล้วก็ใบแท็กเก่า roller เก่า ใหม่หนึ่งข้างนะเก่าหนึ่งข้าง ก็อันไหนพอใช้ได้ก็ใส่ไปก่อนครับ save ว่ารถหลายคันก็ใช้เงินหลายบาทนะเวลา ซ่อมหรือว่า service หมดหลายบาทนะ6 คันนี่ก่อนขึ้นหน้าปีน่าจะโอ้โหล้านเกือบแตกมั้งผมว่าเนาะ การซ่อมเนี่ย ค่าอะไร โอ้ข้างล่างนี้ยังจำเลยครับ ไม่รู้จะเอาไปลองวันไหนนะ หนวดใหม่ สูงกว่าเดิมนะช่วงล่างสูงกว่าเดิม ปั๊มท้ายนี่ปั๊มท้ายของจริง แล้วอีกคันขยายให้อ่ะ ไปสองคันแล้วอีกคันขยายอ่ะ สูงโล่งครับโปร่งเลย สูงกว่าเดิมเยอะหลายนิ้วเลย อ๋อดำมาย้ายให้
มีชมพูประวานนี้ก็โปบาดโปบาด มีเขียวด้วยเนี่ย
ติดหมดทุกคันแล้วใช่ไหมเซเลอร์
โอ้เบบี้ไฟแดง นี่ดูดิเบรกที่มันต่ำเติมน้ำมันไปเริ่มมันแห้งเนาะ
แล้วไปแต่เช้าจะเกี่ยวได้ฝนลงเม็ดเมื่อคืน
กระบินไม่ตก
นี่จะไปกระบินหรือไปแบงกันถินเนี่ย
กระถินเมื่อวานไปมาแล้วทิ้งไอ้ต้นไปนั่นคันนึง
อ๋อ ไอ้วิทย์เขาทำข้าวอะไรเขานะข้าวเนี่ย ข้าวดีนะ
ดอกหญ้า
สองชั้นเลยอะ ผมคงไม่ได้ตามไปถ่ายนะครับเพราะว่า ก็รถเจ้านี้ก็อยู่ในช่องผมหลายคลิปแล้วครับ จริงผมว่าตั้งใจจะมาดูคันนี้ลองนะครับ เดี๋ยว คันนี้ไปลอง ถึงจะไปถ่ายครับ เหลือแค่ใส่ใบแท็กขาดไม่รู้กี่ใบอ่ะ ส่วนนี้ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ตามไปถ่ายนะเดี๋ยวจะไปถ่ายที่อื่นนะครับ ว่าอยู่ในคลิปผมก็หลายคลิปแล้ว อยู่ไปเกี่ยวจากบ้านออกจากบ้านก็ไกล หลายกิโลอะประมาณสัก ประมาณ20เกือบ20กิโลมั้ง10กว่ากิโล นาก็ทางนู้นไม่โหดเท่าไหร่นะ กี่ไร่นะคม20 40นาพุเปล่า นาพุป่ะ ไม่พุ
ไม่รู้เล่นนะ
<laughs> ไปเลยไม่ตามไปหรอกวันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายที่อื่น
ใส่น้ำมันแล้ว
อีก อีก ขึ้นอีกสุดแล้วเหรอ ตาย พอ สรุปเทรลเลอร์เอาไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไปได้คันเดียวนะ เดี๋ยวต้องย้าย2รอบนะ หม้อน้ำรั่วฮะไปไม่ได้รั่วแรงนะรั่วสายยางนะ สายยางตรงปั๊มน้ำนะครับรั่วแรงอยู่ เอาไปเดี๋ยวงานงอกอยู่ ก็ใช้คนขับเทรลเลอร์คนหนึ่งครับ แล้วก็รถเกี่ยว คนขับรถเกี่ยวก็เกี่ยวไปนะเดี๋ยวกลับมารับอีกหนึ่งคัน ก็แยกย้ายกันนะครับ วันนี้ไปหลายที่นะไปกบิน หนึ่งคันนะแล้วก็ ไป เขตแถวบ้านอีก2 คัน แล้วก็จอด เช็คระบบอีก 2-3 คันนะครับ โอ้ยกระไดกระได
ไม่ได้กินเรื่องไง ไปถามร้านที่ซอยร้านขายยา ตรงไหนอะถามร้านเลย เดี๋ยวไปด้วย เดี๋ยวมึงก็ไปยายไปกูนี่แหละ ไป ไป ขับ
กว่าจะเคลียร์กันลงตัว
ไป
<laughs> คมเอ้ยบทท้ายก็ต้องขับอยู่ดีอะวะ <laughs> 9 โมงกว่าครับ เดี๋ยวต้องกลับมารับอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวกลับมารับคันนี้อีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชม โอเคครับผมคงไม่ได้ไปตามไปถ่ายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอคันนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่าย ค่ายอื่นบ้างครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ